โอเคละสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกมเลเวล7
Phantom ครับ Phantom
กลับมาอีกแล้วนะครับ
เกมที่แล้วที่เรากรีดการ์ด
ใช่รอบแรกว่าเรากลัวกันเกินไปพวกเราตัดสินใจสองคนตัดสินใจเปลี่ยนเกมมาเล่นไปเล่นเกมอื่นแทนนะครับ แต่ตอนนี้พวกเราเตรียมใจมาได้แล้วว่ะในหนึ่งวันนี้ว่าจิต นี่เป็น
ใช่
ตอนนี้พวกเราเลือกด่านแล้วว่าจิต
ด่านอะไรสักอย่างจำไม่ได้ไม่ได้ดู
ทำไมในบ้านวะ โอ้ทำไมไฟฉายเราเอ็งซื้อไฟฉายนั่นจิต
ไปดิ นี่ไปฉาย
โอเคแล้วครับมาเริ่มเกมกันเลย อ่ะ ตอนนี้ผมไม่กลัวนะครับผีปัญญาอ่อนเลยน่ะ นี่ไฟฉาย กด E เปิดไฟ โอ้โหเปิดมาก็กระตุกจิตกระชากใจกูเลยว่ะจิต ไม่ต้องเปิดเยอะหรอก โอ้ fan art ใช่ไหม
ห้องนี้แหละอยู่ห้องนี้แหละห้องนี้ห้องนี้เลยห้องนี้เลย
เปิดไฟไหน
ห้องที่แกอยู่เลยห้องที่แกอยู่เลยห้องนี้แหละห้องนี้แหละอยู่ห้องนี้
เฮ้ยมันเป็นสีม่วงๆเมื่อกี้เราเห็น
ห้องนี้เลยอยู่ห้องนี้เลยกดคลิกขวาคลิกขวา
ใช้ไงวะ
สามขีดป่ะขึ้นขึ้นขึ้นขีดเยอะป่ะขึ้นขีดเยอะป่ะ
สองขีดสองขีดครับ
เยอะป่ะเยอะขึ้นป่ะ
สองขีดสองขีด
เอาสมุดวางเอาสมุดวางลงเอาสมุดวางลง
อ่ะเขียนเล่นไซผีงู
ไปเอากล่องไปเอากล้องก่อนอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนจะมา
ไม่
ไม่กลัวเบอร์
กลัวนิดนึงแต่ก็ดีกว่ารอบที่แล้ว เขาบอกว่ามันสามารถเขียนกับผีได้เขียนตอบโต้ได้ใช่ไหมเจ็ด
นี่อันนี้เขียนตอบโต้
ไม่เขียนแบบในช่องแชทน่ะใช่ไหมมันเขียนตอบโต้กันได้
ใช่ใช่ ที่เดิมที่เดิมเลยไปที่ห้องเดิมเลย
เขาบอกว่าเกมนี้มี jump scare กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ
มาพูดไปอะไรไม่มีจำทีไม่มีจำที
อ้าวไม่มีเหรอมึงหลอกกูเด็กเหี้ย อ่ะแล้วไงต่อ
ตรวจสอบลายนิ้ว
เนี่ยอ๋อ อ๋อตอนแรกเราเห็นเป็นสีม่วงๆแปลว่าเองใส่เนี้ยดิ
เออโอเคนั่นไปก่อนไป
มีอะไรมะ
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยปิดไฟไปปิดไฟ
ไหนผีวะ นี่เป็นพวกเราเลือกระดับ easy นะครับเพราะยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อ่ะไงต่อ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าไหนบอกเล่นเป็นวะ ขีดเดียว
อ๋อนี่ไงคาเมล่าดู
ขีดเดียว
กล้องดูกล้องกำลังดูกล้อง
รอบที่แล้วนี่โอ้ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ หืม มันเล่นแล้วผีนี่ ใช่ไหม จิต
เออ
ปะ ดูกล้องก่อน ไม่มีอะไรวะกล้อง โอเค ลุงโจ้งไม่มีอะไรวะจิต เอ้า จิต
ซีน
มึงหลอกกูอีเวน เอ้า
ไปที่สวิตช์ไฟไปที่สวิตช์ไฟต้องไปที่เปิดสวิตช์ไม่รู้ห้องอยู่ห้องไหน
เราไม่รู้มันอยู่ไหนจิตเองรู้ไหมล่ะ
ไปทางขวาไปทางขวาก่อนไปทางขวาก่อน
มีเหรอ สวิตช์ไฟอยู่ไหนวะ
ห้องขวาไหมเอาห้องขวาก่อนไหม
ห้องน้ำอันนี้ น่ะมันอ๋อมันมีบอกอยู่ด้านบน เราว่ามีชั้นสองแน่เลยจิต ไม่ใช่ ผีนี่กวนตีนเนาะ
ด้านรูมห้องอาบน้ำ
เออแล้วชั้นห้องไฟมันอยู่ไหนวะ ไม่มีว่ะ
ตรงไปตรงไปตรงไป
โอ้ยไฟฉายแม่งก็สุดๆ
ไม่เล่นดีกว่าเบื่อแล้ว <chuckles> ผีไม่โผล่มาเบื่อแล้ว
ได้ยินเสียงไหม โอเคเอา โอเคแล้วตอนนี้พวกเราไปหาแมปใหม่มากันละ เพราะว่าพวกเราเล่นกันไม่เป็นใช่ไหมจิต
ไม่เราทราบ ถูกต้อง
ก็เลย หาแมปเลยครับสร้างห้องหาแมปแล้วก็ได้คนเวล12มาดูท่าแล้วน่าจะเป็นคนแบกนั่นแหละ
มือโปรมือโปร
โอเค
เธอบุยหน้าเราจะหน้าเราจะหน้าเราเธอ
รู้จักความเก่งของเขาอะเหลือๆชนะแล้วเกมผีเก่าเนี้ยเนาะ Living Room นี่หน้าห้องกินข้าวแหละ
อยู่หน้าห้องคิทเช่น
เออห้องครัวเอาหายไปไหนคนนึงอะ <laughs> โอเค อ่ะไงต่อเล่นไงวะนี่คือไอ้นี่คือห้องนี้ใช่ไหมจิต ห้องไฟ
ไปชั้นใต้ดินละไปชั้นใต้ดินละ
โอ้ยจิต
ปิดไฟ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 
เอาปิดเอาไม่ได้ปิดที ทำไมมันเดินเร็วจังว่ามันนำหน้าเลยนี่ผมเล่นไม่เป็นนะครับอ้าว เปิดไฟเยอะเกินแตก
สวย มีสวิตช์ไฟอยู่โอเคเปิดไฟได้แล้ว
เจ็ดเอ็งเป็นคนถือไอ้ที่อุณหภูมิมา
ไม่ถือ
เฮ้ย อันแน่ อันแน่ พุ่งเลยเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
ผีพุ่งใส่หน้าเรา
คนหายไปไหนกันหมดวะ
สองขีดนี่เจ็ด
ผีเพิ่งมา Library Room อยู่ไหนแล้วอ่ะ ห้องนี้เหรอ
ไม่มีเขียน เนี่ยเมื่อกี้ห้องนี้มันขึ้นตืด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 ตรงเนี้ย
ก็ห้องนี้แหละ Where are you
นี่มีกล้องด้วย
ปิดไฟปิดไฟปิดห้องปิด
ปิดเหรอ ไหนวะ ไม่มีเลย ไม่มีเป็น แบบ
Where are you เพื่อนถามอยู่เพื่อนถาม
มันบอกว่าไง
ยังไม่ตอบอยู่
แล้วมันดูข้อความที่พิมพ์ยังไงวะจิต
ปิดไฟสิปิดไฟ
ปิดแล้ว หุย นี่ใครเนี่ย เออปิด
เอาพยักหน้าอย่างนี้คือว่าใช่
อะไร
เปิดไฟเปิดปิดไฟปิดไฟดิปิดไฟ
ทำไมอ่ะ ผีเข้าเหรอ พยักหน้านี่ผีเข้าเหรอ หุยหุยวิทยุเริ่มละ เอาแล้ว
เฮ้ยนี่ไงอะไรนิ้วมือนี่เกือบบินนี่
นี่ไงลายนิ้วมือ เป็นผีอะไรถ้ามีลายนิ้วมือ
ไม่รู้ว่า fingerprint ก่อนอย่างแรก
Finger ฟิงนี่ไง ไม่มีอะไรนะ ใช่ไหม เฮ้ยมันเขียนมันเขียน
ไปเปิดสวิตช์ไฟไป
นี่ผีมันเขียน
อีเคียนเนาะ
นี่ มันเขียนบ้าอะไรมันก็ไม่รู้
โอเคนั่นก็เป็น อะไรแล้ววะ
นี่ไง writing นี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่ มันมีอะไรมั่งมันมีอะไรอีกมั่งนี่ซีนของแกมันมีอะไรที่
มีเป็นไอเนี้ย อันนี้ไม่
drop มันออกมา drop มันออกมา drop มันออกมา
สี่ไม่มีไม่ใช่ freezing อันนี้
ก็โยนมันออกมา
เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหม
อะไร
เครื่องนี้ทำงานไอเนี้ย
เฮ้ยอ๋อเปิดไฟ
เอ้า
เฮ้ยอาจจะ
อะไรครับ
ปิดประตูให้เองด้วย ปิดประตูให้เองด้วย นี่กำลังเดินอยู่
ผีเป็นอะไรอ่ะมีสปิริต อะไรเนี่ย
เอาเรเวนเนน ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละไปละทีมใช่ไหม
คือแบบผีไม่เห็นจะน่ากลัวเลยไม่เห็นเลยด้วยซ้ำมันเป็นเพราะว่าเราน่าจะพลาดเป็นเรื่องระดับง่ายเกินนะจิต
ถูกต้อง
และเผื่อมีเวล14เข้ามาในตี้อีก เกมนี่แบบไหลเป็นน้ำเลยอะสบายมาก
แต่เมื่อกี้ยังโชว์อภินิหารอยู่
อภินิหารเลยว่าจิต
โผล่มาอย่างรวดเร็ว มันโผล่มาอย่างรวดเร็วแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วด้วย
เออใช่มันมีอยู่แค่นี้แหละแต่ก็ไม่ได้ตกใจแล้วเพราะว่าเตรียมใจมานานแล้วกว่าจะเล่นเกมนี้สักรอบนึงเนี่ย
ใช่โอเคจบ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 